สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิงงัวแม่ลูกหนาหนาแดงๆครับ ลูกไว้3 เดือนกว่าครับ ลูกของพริกแดงครับตัวนี้ครับ แม่สมได้1 เดือนเต็มแล้วครับเมื่อนี้ครับ ครบ1 เดือนเต็มครับ งามแห้งนะครับ ลูกพริกแดงครับ บือลึงย่านครับ มีต่างมีบือครับพี่น้องครับ เป็นโค่นหางลูกเพิ่นครับโค่นหางครับ 35,000เท่านั้นครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ งัวสดงัวเป็นตะเลี่ยงครับ แม่สมให้แล้วครับได้1 เดือนเต็มพอดีครับมื้อนี้ครับ1 เดือนเต็มพอดีครับ กินยาดีดีครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ สดใสแห้งครับโคมนี่ครับ แม่สูง127ครับ เอาไปรุ่นซื้อ2ได้3ครับพี่น้องครับ เพราะว่าแม่สมในเดือนหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้เป็นลูกพริกแดงครับแดงๆนี่ครับ มาเบิ่งด้านหน้าครับวันนี้ครับ โอ้สีดีแห้งครับโคมนี่ครับ35,000เท่านั้นครับ ก็เป็นพ่อซื้อครับโคมนี่ครับ บ่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ แม่ก็เหลื่อมขึ้นมาแล้วลูกก็เหลื่อมขึ้นมาครับ เพราะว่ารับยาคาพยาบำรุงหมดทั้งสองโตครับ จังผสมครับ กีบเล็บพอเท่าปกติครับงามครับไม่มีปัญหาครับ โคมนี่สดแห้งครับงัวครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับ โคมนี่ครับพอดีเลี้ยงครับพี่น้องครับงัวบ่น้อยบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าลูกเพิ่นน้ำใหญ่อยู่เด้อครับ รับเสื้อจาก พริกแดงครับ SK581 ครับ แดงดีดีครับพี่น้องครับ แดงงามครับ ลูกสาวครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เอาไปเลี้ยงครับ พี่น้องครับ ไปเลี้ยงไว้กินหญ้ากินโย่น้ำบ้านน้ำไห้น้ำนาครับ บ่เลือกหญ้าครับหญ้ามุนๆก็กินครับ เบิ่งครับกินหญ้าคำใหญ่ๆครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ แม่เหลื่อมใสขึ้นมาหลายครับ อาจสิท้องก็ได้ครับ1 เดือนเต็มนะครับมื้อนี้ครับบ่ทันมีอาการว่าสิขึ้นอยู่ครับ บ่าวตึงสมให้เองกับมือครับ สมกับพอ ช็อกโกแลตครับพี่น้องครับช็อกโกแลตครับ ผลงานดีแน่นอนครับช็อกโกแลตครับ เบิ่งตัวนี้สมพริกแดงไปก็ยังสีปุ้ยครับ สีเจ็บแห้งครับ แม่ลูกโคมนี้ครับ ลูกสาวคนเด็ดแห้งครับ พี่น้องครับ เป็นงัวไทยกลางครับ งัวแม่เพิ่งได้ลูกสองโตครับ ลูกสามอาจจะเป็นในท้องก็ได้ครับ ผ่าน1 เดือนแล้วครับมื้อนี้ครับ ครบ1 เดือนเต็มครับ พี่น้องครับ คือสิติดอยู่ดอกบ่าวตึงว่าครับบ่มีอาการแต่อย่างใดเกิดขึ้นเลยครับ งัวอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงหรือแอดไลน์มาก็ได้ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับต่างประเทศอยากซื้องัวกะ เฟซบุ๊กมาก็ได้ครับตึงบาร์เบอร์รับผสมงัวงามครับเฟซบุ๊กครับ ลูกสาวครับลูกสาวของพริกแดงครับพี่น้องครับ ถ้าเฮ็ดเขาไว้สีสวยนะครับตัวนี้ครับ หัวกับสีแหลมปิดขึ้นไปเลยครับ แม่เป็นงัวไทยครับสูง127ครับ เก็บเล็บขอเท้างามครับปกติหมดทุกอย่างครับไม่มีปัญหาครับโคมนี้ครับ ไปหางัวกินยาดีครับบ่หิยาครับพี่น้องครับถึงเชื่องครับ แนะนำโคมนี้ครับพี่น้องครับ นาเลี้ยงครับพี่น้อง โคมนี้นาเลี้ยงครับ เห็นฝ่าวตัดสินใจเลยครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับโคมนี้ครับ ไก่ไก่โทรหาบ่าวตึงได้ครับ จัดส่งให้ได้หมดครับพี่น้องครับ พูนครับบ่ขี้ลายนะครับงัวครับกำลังอ้วนครับ พี่น้องทั้งใดหญ้าหลายครับแนะนำครับโคมนี่ครับจัดไปเลยครับ อัดหญ้าเขานี่โอ้ยครับ เต็มจื้อลือขึ้นมานี่ครับ เป็นตะเบิงแห้งครับโคมนี่ครับบ่ขี้ลายครับ โอ้ยมักแต่ลูกสีเพิ่นครับพี่น้องครับเด็ดแห้งครับลูกสาวครับ เบิ่งใกล้ๆครับสีลูกสาวเพิ่นครับ บ่มีแดดครับแดดยุบแล้วครับพี่น้องครับ เราตึงไปตัดหญ้าให้พึ่งมาครับเป็นรอบที่สองครับมือนี้ครับ กินหญ้ารอบที่สองครับ ไผบ่ทันมีงัวเลี้ยงครับอยากได้งัวเลี้ยงครับ แนะนำเลยครับโคมนี่ครับกับบ่าวตึงครับ เป็นตะเลี้ยงแห้งครับ ราคา35,000ครับ บ่เกิน100 โลส่งให้ฟรีครับพี่น้องครับ สนใจโทรสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับแอดไลน์เข้ามาถามก็ได้ครับพี่น้องครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ บอกซื้อที่อยู่มาเลยครับจัดส่งถึงที่แน่นอนครับเก็บเงินปลายทางครับว่ามันเคอรี่พุ่นแหละครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ด่วนครับด่วนครับ ง้ออ้วนง้อเหลี่ยมง้อใสแล้วครับ สมได้เดือนหนึ่งเต็มพอดีครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิงงัวแม่ลูกหนาหนาแดงๆครับ ลูกไว้3 เดือนกว่าครับ ลูกของพริกแดงครับตัวนี้ครับ แม่สมได้1 เดือนเต็มแล้วครับเมื่อนี้ครับ ครบ1 เดือนเต็มครับ งามแห้งนะครับ ลูกพริกแดงครับ บือลึงย่านครับ มีต่างมีบือครับพี่น้องครับ เบิ่งโค่นหางลูกเพิ่นครับโค่นหางครับ 35,000เท่านั้นครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ งัวสดงัวเป็นตะเลี่ยงครับแม่สมให้แล้วครับได้1 เดือนเต็มพอดีครับมื้อนี้ครับ1 เดือนเต็มพอดีครับ กินยาดีดีครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ สดใสแห้งครับโคมนี่ครับแม่สูง127ครับ เอาไปรุ่นซื้อ2ได้3ครับพี่น้องครับเพราะว่าแม่สมในเดือนหนึ่งแล้วครับตัวนี้เป็นลูกพริกแดงครับแดงๆนี่ครับ มาเบิ่งด้านหน้าครับวันนี้ครับ โอ้สีดีแห้งครับโคมนี่ครับ35,000เท่านั้นครับก็เป็นพ่อสื่อครับโคมนี่ครับ บ่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับแม่ก็เหลื่อมขึ้นมาแล้วลูกก็เหลื่อมขึ้นมาครับ เพราะว่ารับยาคาพยาบำรุงหมดทั้งสองโตครับจังผสมครับ กีบเล็บพอเท่าปกติครับงามครับไม่มีปัญหาครับ โคมนี่สดแห้งครับงัวครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับโคมนี่ครับพอดีเลี้ยงครับพี่น้องครับงัวบ่น้อยบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าลูกเพิ่นน้ำใหญ่อยู่เด้อครับ รับเสื้อจาก พริกแดงครับ SK581 ครับ แดงดีดีครับพี่น้องครับแดงงามครับลูกสาวครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับไปเลี้ยงไว้กินหญ้ากินโย่น้ำบ้านน้ำไห้น้ำนาครับ บ่เลือกหญ้าครับหญ้ามุ่นๆก็กินครับ เบิ่งครับกินหญ้าคำใหญ่ๆครับแม่ลูกโคมนี่ครับ แม่เหลื่อมใสขึ้นมาหลายครับอาจสิท้องก็ได้ครับ1 เดือนเต็มนะครับมื้อนี้ครับบ่ทันมีอาการว่าสิขึ้นอยู่ครับ บ่าวตึงสมให้เองกับมือครับสมกับพอ ช็อกโกแลตครับพี่น้องครับช็อกโกแลตครับผลงานดีแน่นอนครับช็อกโกแลตครับ เบิ่งตัวนี้สมพริกแดงไปก็ยังสีปุ้ยครับสีเจ็บแห้งครับแม่ลูกโคมนี้ครับ ลูกสาวคนเด็ดแห้งครับพี่น้องครับเป็นงัวไทยกลางครับ งัวแม่เพิ่งได้ลูก2 โตครับลูก3อาจจะเป็นในท้องก็ได้ครับ ผ่าน1 เดือนแล้วครับมื้อนี้ครับครบ1 เดือนเต็มครับพี่น้องครับ คือสิติดอยู่ดอกบ่าวตึงว่าครับบ่มีอาการแต่อย่างใดเกิดขึ้นเลยครับ งัวอยู่บ้านนาหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงหรือแอดไลน์มาก็ได้ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับต่างประเทศอยากซื้องัวกะ เฟซบุ๊กมาก็ได้ครับตึงบาเบอร์รับผสมงัวงามครับเฟซบุ๊กครับ ลูกสาวครับลูกสาวของพริกแดงครับพี่น้องครับ ถ้าเฮ็ดเขาไว้สีสวยนะครับตัวนี้ครับ หัวกับสีแหลมปิดขึ้นไปเลยครับ แม่เป็นงัวไทยครับสูง127ครับ เก็บเล็บขอเท้างามครับปกติหมดทุกอย่างครับไม่มีปัญหาครับโคมนี้ครับ ไปหางัวกินยาดีครับบ่หิยาครับพี่น้องครับถึงเชื่องครับ แนะนำโคมนี้ครับพี่น้องครับ นาเลี้ยงครับพี่น้องโคมนี้นาเลี้ยงครับ เห็นฝ่าวตัดสินใจเลยครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับโคมนี้ครับ ไก่ไก่โทรหาบ่าวตึงได้ครับ จัดส่งให้ได้หมดครับพี่น้องครับ พูนครับบ่ขี้ลายนะครับงัวครับกำลังอ้วนครับ พี่น้องทั้งใดหญ้าหลายครับแนะนำครับโคมนี่ครับจัดไปเลยครับ อัดหญ้าเขานี่โอ้ยครับ เต็มจื้อลือขึ้นมานี่ครับ เป็นตะเบิงแห้งครับโคมนี่ครับบ่ขี้ลายครับ โอ้ยมักแต่ลูกสีเพิ่นครับพี่น้องครับเด็ดแห้งครับลูกสาวครับ เบิ่งใกล้ๆครับสีลูกสาวเพิ่นครับ บ่มีแดดครับแดดยุบแล้วครับพี่น้องครับ เราตึงไปตัดหญ้าให้พึ่งมาครับเป็นรอบที่2ครับมื้อนี้ครับ กินหญ้ารอบที่2ครับ ไผบ่ทันมีงัวเลี้ยงครับอยากได้งัวเลี้ยงครับ แนะนำเลยครับโคมนี่ครับกับบ่าวตึงครับ เป็นตะเลี้ยงแห้งครับ ราคา35,000ครับ บ่เกิน100 โลส่งให้ฟรีครับพี่น้องครับ สนใจโทรสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับแอดไลน์เข้ามาถามก็ได้ครับพี่น้องครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ บอกซื้อที่อยู่มาเลยครับจัดส่งถึงที่แน่นอนครับเก็บเงินปลายทางครับว่าเป็นเคอรี่พุ่นละครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ด่วนครับ ด่วนครับ งัวอ้วน งัวเหลี่ยม งัวใสแล้วครับ สมได้เดือนหนึ่งเต็มพอดีครับ มื้อนี้ครับ สวัสดีครับผม